สวัสดีครับผมIZE Used Carครับผมวันนี้ผมมีสิ่งดีสิ่งเร้ามานำเสนอ อีกหนึ่งคันนะครับกับแบรนด์โตโยต้าคันนี้เป็น TOYOTA COROLLA AE100 หรือที่เรียกว่า 3 ห่วง ชื่อในวงการคือ ทนหายห่วงนะครับกับรถสายประหยัดนะครับผมมีเงิน ไม่เกิน 60,000 บาท ดีกว่าเอาไปซื้อเวฟดีกว่าเอาไปซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองมาซื้อรถยนต์แบบนี้ได้ขับได้ขี่ได้นั่งหลายคนนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม ประหยัดพลังงานด้วยพลังงาน LPG นะครับใช้ได้ทั้ง 2 ระบบจะเลือกน้ำมันก็ได้จะเลือกใช้ทั้งน้ำมันทั้ง LPG หรือจะเลือกใช้ LPG อย่างเดียวก็ได้รถโดยรวมสวยงามนะครับสีสันเดิมโรงงาน สีผ่านการเคลียร์สีมาแล้วเรียบร้อยนะครับรถอายุขนาดนี้มีการเคลียร์สีแล้วแน่นอนบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำเฉี่ยวถลอกปอกเปิกมีแน่นอนแต่ผ่านการเคลียร์สีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตามรูปตามวิดีโอที่ท่านได้เห็นเลยนะครับก็มีตำหนิเล็กๆน้อยๆทั่วไปโดยรวมสวยงามนะครับขับขี่ทางไกลไร้ปัญหาแน่นอนรถโดยรวมเอาไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับนี่นะครับภาษี66นะครับมีเล่มเอกสารทุกอย่างพร้อมโอนนะครับผมรถอยู่ในสภาพที่ดี คัดมาพิเศษสำหรับเพื่อนๆนะครับผม นี่นะครับคันนี้เปิดให้เลย 59,900 บาทเท่านั้นราคานี้ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แอร์เย็นฉ่ำไปกันได้หลายคนภายในสวยงามเป็นเบาะหนังระบบไฟฟ้าทั้งคันสามารถใช้งานได้ครบนี่นะครับ รถสวยงามนะครับผมราคาประหยัดนะครับอึดถึกทนไม่จุกจิกนะครับผม รถรุ่นนี้ยอดนิยมนะครับคนยังใช้อยู่ในปัจจุบันเยอะนะครับขับขี่บนถนนเห็นแน่นอนไม่เขินนะครับผม รถมีคนใช้อยู่ไม่ใช่ว่ารถยุคไดโนเสาร์หรือว่ายุคที่มันตกยุคไปแล้วแต่คนยังใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับผม ด้านท้าย กว้างขวางสภาพดีซอกเซิร์กเดิมโรงงานทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับเนี่ยนะครับฝาเฝอเดิมโรงงานมีตาโตโยต้าอยู่นะครับยางอะไหล่แม่ลงแม่แรงมีครบนะครับบอดี้สวยนะฮะ นี่นะครับ มีนะครับ แม่แรงอยู่ฝั่งนี้นะฮะมีครบ มีถัง LPG นะครับนี่นะครับถังนี้ก็วิ่งได้หลายร้อยโลนะครับผมเติมครั้งหนึ่งก็วิ่งไปเลยครับยาวๆ สำหรับใครที่สนใจเอาไปวิ่งงานวิ่ง สบายๆนะครับเสียตรงไหนซ่อมตรงนั้นนะครับช่างซ่อมได้หมดนะครับเครื่องอึดถึกทน นี่นะครับสตาร์ท นิ่มๆง่ายๆนะครับผม นี่นะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับเครื่องรุ่นนี้นะครับอึดถึกทนนี่นะครับบอดี้สวยตามวิดีโอที่ท่านได้เห็นนะครับผ่านการทำสปาภายในสปาห้องเครื่องล้างสีดูดฝุ่นขัดเคลือบ ฆ่าเชื้อต่างๆให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม นี่นะครับเครื่องรุ่นนี้ รถ ยุโรปรุ่นเก่าๆเขาก็เอารุ่นนี้ไปวางเพราะว่ามันเป็นเครื่องที่อึดถึกทนและไม่จุกจิกนะครับขนาดน้ำแห้งเติมน้ำก็ขับกลับบ้านได้นะครับ อึดสุดๆแล้วนะครับผมถ้าช่างทำรุ่นนี้ไม่เป็นก็ เขาก็คงไม่ได้เป็นช่างแล้วล่ะครับผม เสียที่ไหนซ่อมตรงนั้นนะครับ พูดหยาบๆเลยเขาบอกว่าเอาเท้าเขี่ยอะไรก็หาเจอครับรุ่นนี้หลังอู่ครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับผม นี่นะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถคันนี้แล้วนะครับ กว้างขวางนั่งสบายขับนิ่มขับเงียบนี่นะครับผม ระบบ LPG เป็นระบบ ดูดนะครับผมจูนง่ายนะครับเวลาสตาร์ทน้ำมันนะครับสตาร์ทเป็นน้ำมันแล้วก็จะตัดเป็น LPG เมื่อกี้ท่านเห็นว่าสตาร์ทจึ้งๆคือผมสตาร์ทไม่แช่บางทีสตาร์ทต้องเบิ้ลนิดนึงนะครับผมเพื่อให้มันตัดเป็น LPG แล้วก็ถ้าเป็นน้ำมันอยู่เวลาขับไปปุ๊บเวลาตัด LPG จะมีความรู้สึกสะดุ้งตอนเปลี่ยนผ่านนิดนึงนะครับแต่ไม่ดับนะฮะ นี่นะครับเอาไปก็ขับขี่ทางไกลได้เลยนะครับไร้ปัญหาเครื่องยนต์ก็นิ่งเงียบนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำนะครับเนี่ยฮะ สวยงามครับเบาะหนังเป็นภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับ จ่ายเงินไม่ถึง 60,000 บาทได้รถสภาพแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยคุ้มนะครับผม ดีกว่าเอาไปขี่มอเตอร์ไซค์นะครับไปซื้อมือสองมอเตอร์ไซค์บางรุ่นสมัยนี้มันก็ หลายหมื่นบาทนะครับ แต่นี่ได้รถเป็น TOYOTA COROLLA เลยนะครับนั่งสบายนั่งกันได้หลายคนนะครับ วิทยุมีฟังนะครับของ Kenwood ด้วยภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนประหยัดด้วย LPG ไม่ต้องกลัวนะครับ รถรุ่นนี้ใช้กันรุ่นสู่รุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายนะครับปัจจุบันรุ่นหลานรุ่นเหลนก็ยังได้นั่งมันอยู่นะครับผมบางบ้านเป็นตั้งแต่รถปักมือเดียวป้ายแดงตั้งแต่รุ่นนู้นผ่านมา 20-30 ปีก็ยังใช้กันอยู่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับอึดถึกทนทนต่อแก๊สแน่นอน นี่นะครับหาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนรถอยู่พุทธมณฑลสาย 2ครับผมต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนมีบริการเทรลเลอร์ส่งถึงบ้านนะครับผมหาขับขี่ใช้งานอยู่ลองวิดีโอคอลดูกันไม่สามารถสะดวกมาดูได้รายงานตามตรงไม่มีหมกเม็ดอยู่แล้วนะครับมีหน้าตาเป็นประกันนะครับผม เปิดทุกอย่างนะครับไม่มีปิดนะครับ หาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ